Go to the third one. Mm. Go oh. to the third one. Show <laughs> sure, Jess. no, don't play the video. Jess, look. What? Mm, yeah. What's yeah. weird? <laughs> no. you, yeah. you, you look weird. You look weird. Yeah, you look weird. I look better. No. Oh, look oh. oh. hot. Oh. Jeden took law, man. มาถึงก็ทำมอเมื่อตอนทุม่ม re really แล้วก็ไปกินข้าวค <Really? S 1> ่ะตอนทุ่มนิดๆค่ะ When you was mad in this one When was that You remember He always mad When was that 24 th December Where was that When was that Where was that? Oh, Where was that Where was it? <laughs> Where was that? Look how he was. it Shall we? Shall we? No, no Why are you oh, looking at me? Yeah! Mm -hmm. oh. It's a video actually It's silly It's

รัวหัวใจมาใหา้แม่ครับผมยี่ห้อแบบสุดคือส atisfy จะเขียบกับไอ้คุณครับนี yeah, ่ไปขอนแกน่นเพิ่งกลับมาจากขอนแก่นค่ะทุกคนเ <Yeah, this S 1> พิ่งกลับมาจากขอนแก่นนะคะว mm. ันดีาเพื่อนกันเลยอยันา, <Okay. S 1> ากันเล่นกับน้องนะคะตอนนี้ ้ากันเล็กน้องอยู่ตอนนี้เอามาลกของเมยไปหนยังคะนี่มาอยู่3นิ้วจ้มาลูกมามามาทางนี้มามาหาพี่ๆเร็วๆเมื่อคืนนี้ใครได้ดูบ้างคะสนุกไหมคะบุเจ้าขาบวนบอในกลุ่มปีตเมื่อคืนนี้ นะคะมือเจ้าขา Why do you talk like that Where's the other triangle s t i c k มาเด้อวันนี้มีตรงหนึ่งคลองหัวใจเรารัวแนะจ๊ะ Let me grade something Can แค the green one please คลองหัวใจเรารั่วแน่ค่ะนั่งเล่นกันอยู่ค่ะมาค่ะคิดว่าแม่เลยไปสุรินทร์้ายคะนัมบีมีงานต่อค่ะมี triangle มีงานนั่งบีก็เลยไม่ได้เลยไปค่ะให้ด้ว no I'm building something no we swap swap colors we swap <No. S 2> colors I need it I need them more swap colors here okay I need some t o m อืมนะะ you really ยังานต่อจ้ามาเด้อมาเจ้าเด้อมาเด้อขอหนึ่งแสนหัวใจหน่อยได้ไหมคะ that a c c e n t ผู้พันสติ๊กชื่ออะไรนะลืมอะไร you <oughs> really เออมันก็ซื้อผู้พันสติ๊กนั่นเด้ why speaking about action เบอร์คืนไหน wait the f i v อย่างนีกอ่ <laughs> and don't keep noise other uh, than put it out oh. the leg. What are you doing? <laughs> you don't build the structure on the floor there, don't you? That's why it's fell down. You're supposed to talk. I'm getting instant speaking in a weird accent. Wait. What, like these? <laughs> mm. It's going to texture mode. Oh no, and no, it's not. <laughs> It's not up here because we need the ball. Come we, we need one more. No. u g j a n wait we need to put this here. Come on e no. u g h ่งตักไว้อย่างโอ้ยเนาะเขียวเพชรยังผู้เดียวเล่นยุคผู้เดียวอยู่ข้างหลังนั่นเอง This is wrong way. Listen. It's the wrong way. ไม่เล่นโดนเตะเอออยากซอยอยากซอยอยากซอยไอ้ ยะ <Yeah. S 1> How we do เด็กๆยังไปเรียนภาษาไทยอยู่ไหมไปนะคะเจน s ั <c oughs> n come on w i l d the b a of ไปค่ะไป This <c <oughs> We c a n t put that yet. We need to make a horse. สวัสดีครับเจเดนมีด้อมแล้วนะคะพี่ๆด้อมของเขียบนะคะว้ ชั่วโมงเดียวเต็มเลยใช่ใช่ i s eighty eight pieces แม่ตบยุงกับเขีบตายอ่ามือเจ้าขามามามาเด่นได่นโอ้ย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 นี้่ วายยิ้มดิไม่ทันดอมของเขียบหรอด้อะไรคับเดมเออเราก็อยู่ในด้อมของเขียบด้วยค่ะยิ้ดีด้วยนะคะ Can I try Like this Can I try You know what the t u b o is You know what turbo is ไม่เย่จะไมปูห้องได้จังเลยเสียงนะมึงไปใส่กับไปไปไปสองคนมึงไปไป Come on do the acrobatics t e ไปไึสองคนจะไปจะไปไปไหนจะไปเอาไปยื่นทั้งคไปอ a go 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 r e u a n n o e ไป How I บิงบงมึอเจ้าบังไม่ อ้โหนหวยสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่และกดติดตามด้วยนะคะจ้าสติกอิสโูเลวเจนสันอิสูเลนคอะเเดนค้าเจเดนคาโอเคเจสิก้ัอเจสิก้าเอลี่ Why your b t is so c u k เจสิก้า You k e a bump in your b สิา่สิเจสิก้า่บงนันน้องกกันบ่าเจ้าเอ้ยเอาผู้ใดนัวสิกมาวดน่เาเนี่ผู้เดิทําหาเจสิก้านะกำลังเด็ดอยู่กับน้องอยู่งนใเดีวบัเจ้าขายูค่ะยูได้ไปใส่ด้อมของเขียบเต็มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่พี่หนึ่งชั่วโมงเองหนึ่งันแม่เปิดไปแค่หนึ่งพัคนเท่านั้น ไม่ปวดค่ะชอบดูนางบีปวดค่ะเจ้าจอบอปวดแต่นางบีปวดแม่เปิดอีกได้บอม,มาเพราอทันไม่รโอเคีม่วะอามะแเปิดแต่ประเาณมือนี่ <c oughs> เขียบยังเพอทันในง,ง่วงนอนค่ะ <c oughs> เปิดกาก,ก้าก,ก,ก้า <c oughs> โอ้ยเพิ่นหน่อยมึงกไปเล่นกับยายเพิ่นเออ เย้วันท w o t h เป็นนักวันเออเออเป็นคน s k ไม่ใชต้องต้องไม่เกิเยอะคัมมนอวันวัน two make screenshot of เย้เดนเย้วัน two three f f wow อะ One, oh, it's two, it's three, it's it. it's four, five, five it's six. It's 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 two two. Yeah, I do. Uh, come on. It's it's come on. One two. Yeah. Two one and two. It's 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 yeah. It's wow. That's not nice. No. Uh uh, uh nap. <laughs> uh. Right. uh uh bumper nap. What this colour? What is this colour? Pink. พิュเวนเออเบิ่งเบิ่งเผินหนักมาจ้าเลยเอ้ยเนาะพิงพิงฮะมันดีสิพิงเฮ้ยเอ็ดดี้มาเลยฮะอ๋อไว้ไงไว้ค่ะสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่และกดติดตามด้วยนะคะมาเจ้าค่ะเพิ่งกลับมาจากขอนแก่นเมื่อวาน มาฮอดเมื่อตอ,ตอนตอนประมาณทุ่มกว่าๆ um. นะคะมือเจ้าขาสวัสดีค่ะบุ้จบุ้าบุ้ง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 บุ้มบุ้งบุ้งบุ้มบุ้งบุ้งบุ้งบุ้บุ้มบุ้ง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 บุ้มบุ้งบุ้มบุ้บุ้งบุ้งบุ้บุ้บุ้มบุ้บุ้บุ้บ้บุ้้งบุ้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 ้มบุ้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 บุ i ขาสีน nice oh, wow. ่าเนอะเกิดวั m มามีวิ e ิวโ r ้โหโอ o โหโอ้โห e อ a u หโอ้โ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 ทโอ้โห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 โห้ห้โหโอ้โหโอหโอ้โหโอ้อ้โหอ้โหโออ้เหิอ้อ้โหอ้อ คนห่วยมากคนห่วยมึงกับไอ้หลวงพ่อมากอ่ะลุงพ่อกินฮอทกูตรดิเดี๋ยวยูคิดทอดสเต็กเดี๋ยวยูคิดทอดยิมยูมีส์มีหรอคันดะ What does mean Like It's like It's like Yes at but the Same time You miss me มะคนเดียวเนาะที่เอาตะกี้นี้เขินผลมากหนูสั่งมาสองเซต ตอนนี้จะเทแยวจากเซตไม่จะเปิดให้เดี๋ยวจะให้พิเศษคนเดียวนี่แหละขอมาพูดเดียวกันเอาไปพูดเดียวยิลี่มาได้ไหมเลยเบิ้งน้องกับเบิ้งกับเอียร์ที่ชอบปิดอยู่เบิ้งเจเดนกับเบิ้งนะทุกคนขอหนึ่งแสนใจให้เจเดนหน่อยค่ะพาเจสิก้าหน่อยค่ะ Yes he said he said one two three four five he want to c o l l เจสิก้าจัเาเดจาาหนส่ไ้เคโนดขาถามดิสคัลเลอร์บลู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 บบลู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 บลบลูบลูบลู s ล r บ e m m บู บล็อกบอลใครยังน้อยนักมีแ่ยังไมาเท่าน้ไ่ได้ใครนี่กำลังสิขายจะเดย์พันมาถามเอาเซตนึงเออพันฉีบเอาเซตนึงแมนบอตะกี้นี้หรือว่ายังไงอ่ะมิสวนบอฟิปเอาไม่มีไม่มีใครตอบมากับบเปิดให้เดิม เดี๋ยวหราคาสุดพิเศษโอเคจอนบอกพิเศษปากตะกร้าสมจอยนั่งบีไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่าแม่บีครีมรักแล้นหน่อยค่ะสิสิโรเจ็ตเอาครีมขี้ตะแล้มาให้แบบนี้นกับกับดำเงินดำทองอสมจอยยังบีบนเนจใจว่ามันมีของบอเด้อเดี๋ยวเราบีเช็คก,ก่อน,นเ,ออเออเออเออทุกคนเอ้ยเขานับเขานับเขาเล่นบ่รเจ้าขาตะเขียบเล่น โอ้อ่ะ1 5 <inaudible> 5 <inaudible> <inaudible> 1 2 3 4 5 5 5โอเคไหนไหนฮัลโหลฮอันตี้มังฮัลโหลเย่ฮัลโหลอันตี้ออขอดึงแสนใจหน่อยได้ไหมครับขอดึงแสนใจหน่อยได้ไหมครับพี่พี่ครับ โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะเลนไปซ้ายเลนไปพุ่นแนวค่ะมุเจ้ขาเจ้เจเดนเสี่เจเดนคมเฮียคเฮีย YouTube ค e เฮียคเฮียคเฮียคคคเซเฮียนซเฮียเฟนซเฮียเฟสเย้แต่กี้พอบอกว่าให้เอา hai mẹ cả má lì a à. nặng ừ, nặng à bye năng, bye À, nằm, nặng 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 đi, nặng อะไรด้ดีดบ่บึงบึงบึงไ,ไปไปไปใสโอ้มุเจ้าเอ้ยเอาเอาเข้าไปเออเป็นครั้งแรกซื้อบัตรเข้าชมโตเกียวติดตามดูนางบีอุย้ยคุณชบบาขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะมากคิมใครจะเอาอะไรนะตะกี้นี้มาบอกมาเดี๋ยวนางบีให้สุดพิเศษเลยค่ะมือนี่ แต่ว่าให้ตามจำนวนนะคะรานะคาหนะน่สิสี่สหันราคาให้เลยสี่หันราคาให้เลยเจอกันอีกในด้อมนะเขียบน้อยแมนอือขวาวไปหาพยัญชนนังบีไปหานังบีกลับบ้านแล้วเอ๊ว้ยวเว้โคโค่ where i ค่ o c o where new c o ี่บ้ามีโคโค่ ถามมันเจอว่ามันสิหยิบถือบ่บ่ค่ะบ่ได้เห็เอาโบนท์ Where is cocoa Can I m have cocoa Cocoa เย้ cocoa woo cocoa thank you c o c o yes cocoa น้า kiss cocoa น้าอือนะคะจะมีด้อมหลวงพ่อไหมคะชอบมากตั้งแต่สิไปหาพญาแทนแล้ว โอ้จ oh, oh, e e si ุดส e e si ีฟ้เสีฟ้าปนหัวกับมันบอกเวิงเป็นยังว้าววว้ามาตอนไหนนี่นังบีมาถึงตอนทุ่มหนึ่งจ้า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  ถ้าเบอร์เดเดี๋ยวแม่จะเปิดไอ้ตัวนี้ให้เขาเต้นแล้วเขาจะเต้นตามนะคะทุกคนเอามือออก ready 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 okay, โอเคเข่าก่อนโอเคเก่ง okay. มากลูกนี่ไอ้เฮี่ยมองนี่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 ข้ามข้ามข้ามถึก dance this one first come on come on จึงจ้งจึง้งจึ้งมามงจะแป๊บหนึง่งเราจ้ะ เห็ดเอียงอยู่ในนั้นเขียบมูเจ้าค่ะเขาถามหนูว่าเขาถามงบีว่ายายขึ้นสิบรย่านลูกแกกอายตีซื้อให้บักเขียบว่าสั้นมันอาจจะเป็นเอกลักษณ์ก็ได้เนาะใส่ลูกไหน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 แวแวอีเจ๊แดนก็ก เฟสเจเดนก็เกิดเจนเอ้ยเนาะมุจ้าเอ้ยมันน่าจะเป็นอีกกะลักเอกจะลักก็ได้ทำเฮียทำเฮียดีสิดีสิเจเดนกัมมอนป้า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 เฮ้ยโอ้ยเนาะมาสแตนด์อัพทำเฮียเฮียลุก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 เฮ้เฮ้เฮ้ Why no Why no <c oughs> Hey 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 Up Up Hey Hey Hey, hey, hey Up No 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 คนบ่อยากเต้นพคน no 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 Why no no You don't w a n t ไม่อยากเต้นครับ no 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 <c oughs> น้ำสีอย เออสิบ่าลูกจะว่าลูกไม่รู้เรื่องก็รู้นะมุเจ้าค่ะนางบีขอหนึ่งแสนใจหน่อยจะว่าไม่จะว่าไม่รู้เรื่องก็รู้นะคะคุยกับเมย์ังสในะภาษาอังกฤษคุยกับพ่อฝรั่งเศสคุยกับนาๆเขาคุยภาษาไทยอีหรีเนี้ยคุเจ้าค่ะถือว่าเขาก็รู้เรื่องเติบยู่เนาะมาตะกี้เราหายใาอะไรตะกี้นี้นางบีลืม เด่เดเ่าเอาอยังบอกมารักแร้ใช้ดีมากเอารักแร้เอารักแร้กี่คนคะใครจะเอาลักแร้กดหนึ่งเปิดให้ตามจํานวนเปิดให้ตามจํานวนเท่านั้น